ถ้าอ่านไอ้ไอ้คู่มือผีใหม่แล้วมัน มันจะสัมผัสได้เหรอ
เองจะได้แก้แค้นเองจะได้ทำอะไรตามใจทุกอย่าง กำแพง กำแพงเองก็จะสามารถเดินทะลุได้
เฮ้ย แล้วแกเดินทะลุได้เหรอ
ฉันอ่านฉันท่องสามคำฉันจะเดินทะลุได้ทันทีเลย
เฮ้ย ลองทำฉันดูดิ
ณเมติโปรดักชั่น แค่นี้
บริษัทกล้องดีกว่าเฮ้ย
ครับ
อะไรก็ได้ให้เดินทะลุกำแพงได้อะ เฮ้ย
ทีนี้ฉันจะเดินทะลุเลย
เออ ทะลุจริงหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย
หนตะหาตุ เอ็งลองนี่
ไม่เข้าอ่ะ
เอ็งลองท่องสิ
หรือว่าทุกอย่างไม่ตรงรู
ท่องสิณเมติ
นะเมติ
หนติ
หนติอ๋องอ๋องอ๋อง
เอ็งลองเอามือแหย่
เฮ้ย เฮ้ย ฉันขอ เดินผ่านกำแพงบ้าง ฉันลองไม่ท่อง ฉันลองเดินเดินทะลุดู
แล้วแล้วแล้วแต่ ไม่มีทาง เองต้องเปิดแล้วท่อง
จำได้แล้วนะเมตินะเมตินะเมติอ๋องอ๋องอ๋อง เฮ้ย เอ้ยจริงด้วย อะไรมันมันไม่กลับอ่ะ
อะไรนะ
เฮ้ยกลับไม่ทะลุอ่ะ
ไม่ได้ทะลุอย่างเดียวห้ามย้อนกลับ